สวัสดีค่ะ ถึงคิวของม .ห้า แล้วนะคะ พี่หวานจะมา overview วิชาเคมีม .ห้า ในภาคเรียนที่ สอง นะคะ ว่าน้องๆจะต้องเจออะไรบ้าง มันยิ่งใหญ่มหาศาลมโหฬารมากๆเลยค่ะ ตามหลักสูตรสสวทคือหนังสือเล่มนี้นะคะ ซึ่งเรียนด้วยกันทั้งหมดแค่ สอง บทเองค่ะ แต่ สอง บทนั้น อือหือ ตัวพ่อ ตัวแม่ ตัวมัม ตัว dad รวมอยู่ในเทอมนี้ค่ะ นั่นก็คือบทกรดเบสและเคมีไฟฟ้า กรดเบสเจออะไรบ้างเหรอคะ โอ้โห เราก็จะเรียนทฤษฎีกรดเบสค่ะ คู่กรดคู่เบส การแตกตัวของกรดเบส การไตรเตรตกรดเบสค่ะ สมบัติกรดเบสเกลือ pH ของสารละลายกรดเบส ใน pH ไม่ได้มีแค่ pH นะคะ มี pOH ด้วยค่ะ ปฏิกิริยาระหว่างกรดกับเบส ที่ในอดีตเรารู้แค่ว่ากรดบวกเบสได้เกลือบวกน้ำ ทีนี้แล้วก็เราจะเอาพื้นฐานตรงนั้นนะคะ มาต่อยอดกัน และหัวข้อสุดท้ายก็คือเรื่องของสารละลาย buffer นอกจากนั้นนะคะ พอเราเรียนทุกอย่างหมดแล้ว เราต้องรู้วิธีการนำกรดเบสไปประยุกต์ใช้งานด้วยนะคะ เห็นไหมคะ มันยิ่งใหญ่มหาศาลมโหฬารมากๆเลยนี่แค่บทเดียวนะคะ แล้วอีกบทหนึ่งคืออะไรคะ เคมีไฟฟ้าค่ะ นี่เทอมเดียวนะคะ เคมีไฟฟ้าเจออีก เจ็ด หัวข้อค่ะ เลขออกซิเดชันค่ะ ใหญ่สุดๆ ปฏิกิริยารีดอก ในปฏิกิริยารีดอกมีดุล สอง วิธีนะคะ การดุลสมการรีดอกมีทั้งแบบการดุลโดยใช้เลขออกซิเดชันและการดุลโดยครึ่งปฏิกิริยา ใช้เวลาเรียนกันเยอะสุดๆกับตรงนี้นะคะ เพราะว่าข้อสอบเคมี A level ออกแน่นอน หนึ่ง ข้อค่ะ เซลล์เคมีไฟฟ้า ซึ่งในเซลล์เคมีไฟฟ้ามีอีก สอง เซลล์ที่ต้องเรียนนั่นก็คือ เซลล์กัลวานิกและเซลล์อิเล็กโทรลิติก นอกจากนั้นในแต่ละเซลล์มีแยกย่อยเป็นปฐมภูมิทุติยภูมิด้วยนะคะ แล้วก็ต้องไปเรียนรู้ประโยชน์ของเซลล์ หลังจากนั้นพอรู้ประโยชน์ก็นำไปใช้งานกับเทคโนโลยีปัจจุบัน เป็นยังไงคะ ทั้งหมดนี้อยู่ในหนึ่งเทอมได้หรอคะ ไม่สามารถอยู่ได้อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นตัวช่วยที่ดีที่สุดคือการเรียนล่วงหน้าค่ะ ที่ DoctorTutor จะเปิดสอนบทกรดเบสทั้งบทในปิดเทอมตุลานี้สำหรับคนที่มีเป้าหมายชัดเจน ตั้งใจว่าจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยในคณะวิทยาศาสตร์สุขภาพและวิทยาศาสตร์ประยุกต์จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเรียนล่วงหน้านะคะ เพื่อที่เปิดเทอมเราจะมาเก็บในส่วนของบทเคมีไฟฟ้าด้วยกัน อดทนอีกนิดนะคะม .ห้า เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่เยอะแยะมากมายมหาศาลมโหฬารที่สุดแล้ว ถ้าหนูผ่านม .ห้า ไปได้ ในแบบที่วิชาในหมวดวิทย์คณิตของหนูยังสามารถทำได้ดี มันเป็นเครื่องยืนยันเลยนะคะ ว่าน้องๆ เหมาะสมที่จะเข้าเรียนในคณะที่เกี่ยวข้องกับวิทย์สุขภาพและวิทย์ประยุกต์อย่างแน่นอน และการเตรียมตัวที่ดีมันทำให้เกรดในโรงเรียนของเราดีด้วยค่ะ มาเตรียมตัวล่วงหน้าด้วยกันนะคะ แล้วเจอกันที่ DoctorTutor นะ